ข่าวกิจกรรมวันบวร ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์นี้มีดังนี้ค่ะ สีส้มไปสวนยายเปิ้ลช่วยกันถอนหญ้าที่แปลงผักบุ้ง สีชมพูไปสวนเพื่อฟ้าดิน ช่วยกันถอนหญ้า ดายหญ้าที่แปลงผักบุ้ง สีม่วงไปโรงเห็ด ช่วยกันขนอาหารเห็ดฟางขึ้นชั้น เพื่อเตรียมเพาะเห็ดฟาง สีแดงไปสวนป้าหยุย ช่วยกันใส่ปุ๋ยต้นไม้ในสวน และสีเหลืองไปแปลงริมมูลฝั่งตะวันตกช่วยกันถอนกระเทียมค่ะ
ฝั่งเอ่ยฝั่งน้ำแม่มู
ข่าวบวรประจำสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ